สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Kidding Story กับเคที่และแอนนี่นะคะ
Kidding Story นะ วันนี้เช่นเคยค่ะ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังค่ะนะคะ
ค่ะคันไหมคะ
นิดหน่อย <laughs>
<laughs>
เป็นเรื่องราวของนักโทษประหารค่ะคุณเคยเป็นไหมคะนักโทษประหาร
ค่ะ กะว่าจะเป็นอยู่ในตอนนี้แหละนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปฆ่าใครดี
เนี่ยคุณฟังข่าวนี้นะคะ คุณฟังเรื่องราวนี้คุณอาจจะไปอยากเป็นนักโทษประหารก็ได้นะคะ
ค่ะ
นักโทษประหาร3คนค่ะกำลังจะถูกนำตัวไปประหารชีวิตนะคะ
อื
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาถามนะคะ
ม
เป็นสิทธิ์ของนักโทษประหารที่นะคะก่อนตายเขาจะให้ถามว่าต้องการจะกินอะไรมากที่สุด เป็นมื้อสุดท้ายให้เลือกได้เลยแล้วแต่จะแพงแค่ไหนอะไรก็ได้
ธรรมดา เออนะ
นะคะ คนแรกนะคะ เขาบอกว่าผมอยากกินพิซซ่า
โอ้ คนนี้ขอแบบว่า ซิมเปิล มาก ขอพิซซ่า
เขาก็ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวโน้นเลยนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะนะคะ
เดี๋ยวนี้ ค่ะ
เขาก็ได้กินพิซซ่าจานโต กินเสร็จเขาก็ถูกนำตัวไปประหาร
อืมตายจำ
นะคะ คนที่สองเขาบอกว่าผมอยากกินไก่ทอด KFC ครับ
อืม อยากกินไก่ทอด สงสัยชอบอะไรกรุบๆกรอบ
นะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ก็ไปเอา
เอาไก่มาให้เลย
ถังใหญ่ๆเลยเป็นคู่ถังเลยนะคะเขาก็ได้กินไก่ทอดรสเข้มข้นเลยนะ
ค่ะ
แบบอร่อยที่สุดในร้านนั้นเลยนะคะ
ก็มันมีร้านเดียวใช่ไหม
กิน
<laughs>
<laughs> ชิ้นที่อร่อยที่สุด
เออ
กินเสร็จก็ถูกนำตัวไปประหาร
อุ๊ย ไปแล้ว 2
ถูกคนที่สาม
คนนี้แสดงว่าจะต้องกินดีกว่าเพื่อนเลย
เจ้าอยากกินอะไร คุณอยากกินอะไร เจ้าหน้าที่ถาม ผมอยากกินบัวหิมะพันปี
โอ
เพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนว่าเอ๊ะ
้ ดูหนังจีนเยอะเกินไปเปล่าเนี่ย
บัวหิมะพันปีนะพันปีมันจะเกิดครั้งหนึ่งไงเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า เอ้ยเนี่ย แต่เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาบัวหิมะพันปีออกเลยนะ เจ้าหน้าที่บอก
คือมันยังไม่มี มันยังไม่เกิด
ใช่
มันไม่ใช่ฤดูฉงหยาง
มันหายากอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเดินไปแบบว่าตามป่าตามเขาแล้วก็จะหาได้เหมือนเห็ดนะไม่ใช่
ค่ะ
นะคะนักโทษก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรครับ ผมรอได้
อืม รอกินบัวหิมะพันปีเนี่ยนะปรากฏว่าผู้คุมเดินออกไปหลังเรือนจำ
ถูกต้อง
ไปเอาบัวหิมะมาพันรอบปีกล้วย แล้วก็เอามาให้กิน ตายจำได้เลยเนี่ย พ่อใหญ่อันนี้
<laughs> บัวหิมะอยู่ไสบัดนี้
บัวหิมะนี่ไงก็ร้านขายของนี่ไง ครีมบัวหิมะนี่ไง
อ๋อ
เออ เอามาพันกับปีกล้วยนี่ตายเลยนะเนี่ย ถ้าไปเล่นมุกกับเขาอย่างเงี้ย
<laughs> ปรากฏว่าผู้คุมคิดไม่ถึงเข็มขัดสั้น
เออ ไปเอาครีมบัวภูเขามาทาแทน <chuckles> เออ
<laughs> ประมาณนั้น สรุปว่าก็
ได้รอไป
ลำบากใจ ลำบากใจสำหรับ
ตกลงว่ารอดใช่ไหมคนนี้
น่าจะรอดแหละ เพราะว่าเขาคอยอยู่นะคะรอให้เจ้าหน้าที่หาบัวหิมะได้
ขยายเวลายืดอายุไปอีก อืม ค่ะ
อาจจะเป็นวิธีเดียวกับคุณอาจจะตายภายในวันนั้นแหละ
อืม เนี่ย ไปไวกว่าเพื่อนด้วย เพราะว่ามันหาง่าย <chuckles> หาง่ายมาก
<laughs> นั่นไงราคาไม่แพงด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่เคยใช้
เอาบัวหิมะนี่ล่ะอ้าวทำไมคุณรู้ว่ามันมีอ่ะ
ไม่เคยใช้ อ้าว ก็อ่านหนังสือตัวเนาะ Study Study
อ๋อติ โอ้ผมไม่เคยอ่านหนังสืออ่านบ่ออก <laughs> อ่ะนั่นคือเรื่องราวของ Kidding Story สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ จะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Kidding story วันนี้สภาพแบบว่ายับยุยี่มากเพราะไปหาบัวหิมะ
ดูสิ สวยเนาะ แต่คัน
คัน <chuckles>
<laughs>